สวัสดีครับ มาแล้ว มาอีกแล้วครับ
ไม้สองอันนี้
มื้อนี้ขึ้นหมากเงาะครับ เก็บเงาะ ฝากพี่ฝากน้อง ทางชลบุรีครับ กำลังเก็บอยู่ครับนี่ โอ้ เงาะดกครับที่นี่ พู้นนะ แดงจึ่งขึ่ง หมากสูงเลยครับนี่ บ่แม่นต่ำๆ ที่นี่ครับ พู้นนะ เบิ่งดูพู้นนะ ขึ้นอยู่ปลายเลยครับนี่ โอ้ย เงาะกะแดงดีดี ไม่หวานร่อนกรอบ อร่อย สุกแล้ว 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 เอฟซีทางชลบุรี เตรียมตัวเลยครับ รับออเดอร์ กำลังเก็บครับ โอ้ย สูงสูง โอ้ย ตก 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 จับ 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 เฮ้ย ผมจับง่าก่อน ครับ ครับ
เนี่ย ใส่สามอัน
อยู่ทั้งปลายเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้
ตรงมา ที่ตรงมาเขา
มีอยู่ มีอยู่ ครับ เงาะโรงเรียน หวานลั่นกรอบ ลูกสวยๆ โตๆ อร่อยทุกลูก เอาแค่นี้ก่อนครับ เก็บเงาะก่อน หมดยัง